ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน แล้วก็สวัสดีตัวแอนนี่เองในอนาคตด้วยนะคะ ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่แอนนี่อายุ ยี่สิบห้า ปีแล้วค่ะทุกคน คือแบบ ยี่สิบห้า แล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลยเหมือนแบบเพิ่งผ่านการทำ YouTube เข้ามหาลัยอะไรทุกอย่างแป๊บเดียวเอง แล้วก็อยู่ๆก็ ยี่สิบห้า เลย แน่แล้วถ้าถามว่าแอนนี่นะคะ ปีนี้ไปฉลองวันเกิดที่ไหน มั่นใจว่าตอนที่คลิปนี้ on นะคะ แอนนี่กำลังอยู่ที่ช็อกโกแลตวิวกับคุณแม่แล้วก็แฮร์รี่แน่นอนกำลังแบบว่า เออฉลองวันเกิดกันอยู่ เป่าเทียนกรุบกริบ สิ่งที่อยากจะบอกตัวเองนะคะก็คือ ขอบคุณตัวเองมากๆ ขอบคุณจริงๆที่มีชีวิตอยู่มาจนถึง ยี่สิบห้า ปีนี้ เลข ยี่สิบห้า นะคะ ก็เป็นอายุที่เป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตอย่างจริงจังมากขึ้นมั้ง <laughs> เหมือนเป็นอีก part หนึ่งของชีวิตไปแล้ว เพราะปกติเราก็จะเป็นแบบเรียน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 ไปด้วยทำงานไปด้วย หรือว่าเรียนแล้วก็ทำงานแบบพาร์ทไทม์อะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อย แต่อันเนี้ยคือจะก้าวเข้าสู่วัยทำงานจริงๆแล้วว่าทุกคน ทุกคนที่ติดตามแอนนี่มาตั้งแต่แบบ <laughs> บางคนอาจจะติดตามมาตั้งแต่คลิปตอนที่แอนนี่ไปออกกับเพลงในช่องเพลงนะคะ นั่นก็คือช่วงแบบม หก ยังไม่เข้ามหาลัยเลยนะ จนมาตอนเนี้ย จบมหาลัยแล้วมีงานทำแล้วทุกคน คือแบบทุกคนเปรียบเสมือนครอบครัวแล้วก็อยู่กับแอนนี่มานานมากๆจริงๆนะคะ ขอบคุณมากๆที่ยังอยู่กันถึงแม้แบบเราจะลงคลิปบ้าง ไม่ลงคลิปบ้าง และแอนนี่รู้ตัวเลยว่า สองสาม ปีที่ผ่านมานี้แอนนี่ค่อนข้างลงคลิปน้อย แต่ว่าในอนาคตก็อยากจะมีเวลาแล้วก็พยายามได้มาลงคลิปให้ทุกคนติดตามกันได้บ่อยๆนะคะ ตอนนี้ในเรื่องของพวกคลิปยาวเนี่ยแอนนี่ก็อาจจะยังไม่ได้ลงบ่อยถี่ขนาดนั้นเหมือนสมัยตอนที่เรียนนะคะ แต่ว่าแอนนี่ก็อาจจะลงเป็นคลิปสั้นใน Shorts ของ YouTube หรือว่ามีลงใน TikTok หรือว่า ไอ จี ทุกคนก็ไปติดตามตามช่องทางนี้กันได้นะคะ เพื่อที่ว่าแบบเราจะได้แบบ keep in touch กันมากขึ้น ต้องบอกก่อนว่าช่องของเรานะคะ ต่อไปแนวทางมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับมชเยอะแล้ว เพราะว่าแอนนี่ก็ไม่ได้อยู่ที่เชียงใหม่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้ามีโอกาสกลับไปเนี่ยก็จะเก็บภาพของบรรยากาศมหาลัยมช หรือว่าการใช้ชีวิตที่เชียงใหม่เนี่ยกลับมาฝากทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ แต่สำหรับ part ต่อไปของ YouTube ช่องนี้นะคะ ก็คืออาจจะเป็นเกี่ยวกับ การท่องเที่ยวค่ะทุกคน เป็นการท่องเที่ยวทั่วโลกไปในประเทศต่างๆ เนื่องจากว่าแอนนี่เนี่ยได้งานนะคะเป็น cabin crew หรือว่าเป็นแอร์นั่นเอง สายการบินที่แอนนี่ไปทำงานเนี่ยเป็น destination ที่บินไปทั่วโลกเลยนะคะ อยากฝากทุกคนเอาไว้ด้วยนะคะ เผื่อใครอยากติดตามกัน ใครมี plan ไปเที่ยวประเทศนู้นประเทศนี้ก็มาดูคลิปเราแบบพลางๆเป็น plan ไปต่อได้นะคะสำหรับตัวเองในปีนี้นะคะแอนนี่ก็อยากจะบอกว่าปีนี้เป็นปีที่แอนนี่ค่อนข้างได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวมากมากๆจริงๆ ปกติเนี่ยแอนนี่จะ ใช้ชีวิต คนเดียวซะส่วนใหญ่ คือโอเคที่บ้าน support นั่นแหละค่ะ แต่ว่าส่วนมากจะแบบเป็นการไปใช้ชีวิตอยู่คนเดียว หรือว่าใช้ชีวิตได้อิสระตามใจมาก อยู่กับเพื่อนไป ว่าง่ายๆ คือไม่ค่อยมีโอกาสใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวเท่าไหร่นะคะ แต่สำหรับปีนี้ค่ะมันค่อนข้างแตกต่างออกไป แล้วก็ทำให้แอนนี่เนี่ย รู้สึกว่าแบบเออ นี่คือการกลับมาใช้ชีวิตครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะ รู้สึก happy เป็นพิเศษ แต่ว่าบอกเลยว่าการใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวก็ปรับตัวเยอะ ปรับตัวเยอะพอสมควร มีแฮร์รี่ด้วย มีคุณแม่ด้วยนะคะ เอ่อ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตที่แบบอยากจดจำเอาไว้ ก็เลยเอามาบอกตัวเองไว้ในอนาคตข้างหน้าแล้วก็มาบอกทุกคนด้วยนะคะ มันสนุกมากจริงๆ การอยู่กับครอบครัวมันมีทั้ง happy แล้วมันก็มีทั้งแบบบางทีก็ทะเลาะกันทะเลาะกันเรื่องแบบไร้สาระเรื่องปวดหัว ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่มีความหมายมากจริงๆ แล้วก็ปกติแอนนี่เป็นคนที่ออกไปข้างนอกเยอะมากทุกคนแล้วเป็นคนมี plan เยอะมากๆว่าตัวเองจะทำอะไร เช่นตอนนี้เดือนธันวาใช่ไหมแอนนี่อาจจะมี plan ไปถึงเดือนกุมภาแล้วว่าตัวเองจะทำอะไรมีนัดกับใครวันไหนบ้างในเดือนกุมภาซึ่งแบบว่าปีนี้เป็นปีที่ วางแผนยากมาก ปีนี้มีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นมากแล้ววางแผนยากมาก และปีนี้นะคะถามว่ามีคน ออกไปจากชีวิตเยอะไหมเนี่ยมันก็มีบ้างประปรายนะคะ แต่ว่ามีหลายคนที่กลับเข้ามาในชีวิตเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสมัยอนุบาลของแอนนี่ทั้งสองคนนะคะ ซึ่งแบบคือเขาน่ารักกับแอนนี่มาก แล้วก็ยัง support เสมอทุกคนคิดดูแอนนี่มีเพื่อนสนิทตั้งแต่อนุบาลหนึ่งแล้วพอโตมาก็ยังเป็นเพื่อนกันที่แบบมีอะไรคุยกันได้ทุกเรื่องคอย support กันเสมอทุกคนคิดว่ามันแบบ ต้องโชคดีขนาดไหนอะแอนนี่มองว่าตัวเองโชคดีมากนะในเรื่องนี้ แล้วก็มีเพื่อนๆที่เซนโยนะคะ ปกติตอนแอนนี่อยู่เชียงใหม่เนี่ยเราก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน พอปีนี้แอนนี่กลับมาเนี่ยเราก็มีนัดกันทุกแบบเดือนสองเดือนเลย แล้วก็ไปกินข้าวไปนู่นนี่ทำกิจกรรมอะไรด้วยกัน ซึ่งแบบเพื่อนที่เซนโยค่อนข้าง support แล้วก็ยังน่ารักเหมือนเดิมเสมอเลยค่ะ แล้วเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ มีโอกาสได้กลับไปเยี่ยมบ้านที่เชียงใหม่ด้วย ทุกคนก็แบบน่ารักแล้วก็ happy ก็เป็นการใช้ชีวิตอยู่บ้านที่เหมือนไม่ได้อยู่บ้านเลยนะคะ เพราะว่ามีอะไรให้ทำแล้วก็ต้องออกจากบ้านแทบทุกวันนะคะ ก็สนุกมากๆ ปีนี้เป็นปีที่ให้ครอบครัวเยอะมากจริงๆ แบบเวลาส่วนมากของชีวิตอะ แบบใช้ไปกับครอบครัว แล้วไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะมีโอกาสได้ใช้ชีวิตเหมือนปีนี้ มากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ว่าอยากบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ได้ใช้ชีวิตครอบครัวเยอะที่สุดตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด มาเลยอะเออ พูดอะไรไม่ค่อยถูกเพราะคลิปนี้ไม่ได้มีสคริปต์หรืออะไรเลย แล้วก็ เออเป็นความรู้สึกที่ ออกมาจากใจแล้วหวังว่าตัวเองในอนาคตที่มาดู จะรู้สึกได้ในถึงความรู้สึก moment นี้จริงๆที่ที่เอามาทำคลิปนี้ ส่วนตัวนะคะแอนนี่มีความเชื่อว่าทุกวันในเดือนธันวานะคะ เป็นวันเกิดของแอนนี่ค่ะ คือสามารถฉลองวันเกิดได้ทั้งเดือน คือแอนนี่มีเพื่อนค่อนข้างหลายกลุ่ม เราจะไปกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ใครจะฉลองวันเกิดให้เราก่อน pre birthday birthday ย้อนหลังอะไรคือเราพร้อมไปหมดนะคะ เออ ก็เลยฉลองทุกๆวันให้มันเหมือนวันเกิดค่ะ ภายในเดือนธันวาคมเป็นเดือนที่แอนนี่ชอบที่สุดเลย sentence of the year ของปีนี้เลยก็คือ เออไม่ต้องขอบคุณแล้วก็ไม่ต้องคิดมากด้วยนะ เพราะว่าเพื่อนอะเราก็มีไว้เพื่อปรึกษาปัญหาหรือว่าช่วยกันแก้ไขปัญหาอยู่แล้ว ทุกคนแบบ พร้อมที่จะ support กันอยู่แล้ว ไม่งั้นเราจะมีเพื่อนไว้ทำไมประโยคนี้คือแบบ touch ใจของแอนนี่มากนะคะ อืมแอนนี่ก็เลยรู้สึกว่าแอนนี่ก็อยากทำตัวแบบนี้ กับเพื่อนๆคนอื่นเหมือนกันก็คือมีอะไรอะปรึกษาเราได้นะ เออนี่คือเหตุผลที่เรายังอยู่ตรงนี้ก็เพื่อ support กัน คือถ้าตอนที่ทุกคนแบบ happy หรืออะไรเนี่ยโอเคเราก็อาจจะมีคุยกันบ้างปะปายอยู่แล้ว แต่ถ้าสมมติว่ามีปัญหาเนี่ยก็ always come to me ได้ อืม โอ้ยพูดแล้วดู cool มาก เมื่อปีที่แล้วแล้วนะคะแอนนี่เคยมาทำคลิปแบบนี้เนี่ยแหละโพสต์ใน YouTube ด้วย ว่าไม่แน่ใจว่าตอนที่ตัวเองอายุ ยี่สิบแปด พูดถึงตัวเองอีก ห้า ปีข้างหน้า เราจะสามารถพาคนในครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศ หรือว่าประเทศในฝันของทุกๆคนได้ไหม หรือว่าพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวอังกฤษไปยุโรปนั่นนี่อะไรได้ไหม ตอนนี้ขอบอกเลยว่าเอิมยังไม่ต้องรอถึง ยี่สิบแปด ตอนนี้มั่นใจมากว่าเราสามารถทำได้แน่นอนค่ะ ก็ เสร็จสิ้น บรรลุเป้าหมายไปหนึ่งอย่างแล้วนะคะ จากเออเมื่อสองปีที่แล้ว ท้ายนี้นะคะ ก่อนที่จะปิดคลิปเนี่ย แอนนี่อยากจะบอกกับตัวเองว่า เธอมันเลิศมาก ขอตบมือให้เลยการใช้ชีวิตที่ผ่านมา ถือว่าเก่งมากๆเลยกว่าจะ ยี่สิบห้า ได้นี่คือผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยนะ แล้วก็สู้ต่อไปนะแอนนี่ ถ้าวันไหนหมดกำลังใจก็มาเปิดคลิปดูตัวเองเก่าๆย้อนหลังนี่คือ อยากจะบอกว่า เราทำดีที่สุดแล้วเว้ย เรามาไกลมากๆแล้ว แล้วมันกำลังจะดีต่อไปขึ้นเรื่อยๆ อย่าท้อนะ มีทุกคนอยู่ข้างๆเราอยู่แล้ว คือทุกคนพร้อม support เราอยู่แล้ว อย่าคิดว่าตัวเองอยู่คนเดียวเด็ดขาด กลับมาดูคลิปนี้ด้วย ขอบคุณที่ตัวเองเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับตัวเอง แล้วก็ซื่อสัตย์กับคนอื่นเสมอ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร การเป็นคนดีเนี่ยมันไม่ง่าย แต่ว่าถ้าอะไรที่เราทำปกติแล้วมันดีอยู่แล้วเนี่ย ก็คือเราทำต่อๆไปอย่าหยุด แล้วถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราอ่ะ เอ้ย ใจดีกับคนอื่นอย่างงู้นอย่างนี้งั้นแล้วเนี่ย เราอย่าลืมใจดีกับตัวเองด้วยนะจ๊ะ อะไรที่คิดเยอะในสมองเยอะแยะมากมายเนี่ย ถ้าคิดให้น้อยลงได้เนี่ยมันจะดีมากเลยนะ อย่าไปคิดเยอะ อะไรที่ปล่อยๆได้ก็ปล่อยไปรู้ไหม แอนนี่เติบโตมาเป็นแบบคนที่ เออ พูดไปแล้วก็ดูชมตัวเองหน่อยๆ แต่ว่ารู้สึกว่าเติบโตมาเป็นคนที่ น่ารักคนหนึ่งบนโลกใบนี้เลย เราชอบตัวเองมากๆ ตอนนี้ การที่เราแบบลืมตาตื่นขึ้นมาในแต่ละวันนะคะ แล้วก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวันเนี่ย เป็นพรที่แบบ อันนี้อยากจะขอมากกว่าพรใดๆบนโลกใบนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือสุขภาพ สุขภาพอยากให้สุขภาพตัวเองแข็งแรงไปเรื่อยๆ อืม ก็น้องแอนนี่คนนี้รอดูความสำเร็จของพี่แอนนี่ในวันข้างหน้าอยู่นะคะ วันไหนเครียดวันไหนเหนื่อยวันไหนท้อเนี่ย ก็อย่าลืมว่าทุกคนยังอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้อยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่าทุกคนอะเปรียบเสมือนแบบส่วนหนึ่งของความสำเร็จแอนนี่ในทุกๆก้าวในชีวิตนะคะ แอนนี่จะมาอัปเดตคลิป YouTube ให้ทุกคนอย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกปีทุกปีต้องมีคลิปวันเกิดแบบนี้แน่นอน เพราะว่านอกจากแอนนี่อยากจะบอกอะไรทุกคนแล้วแอนนี่ก็อยากบอกตัวเองในอนาคตในวันที่ย้อนกลับมาดูด้วย เพราะฉะนั้น ไอ recap แบบนี้มีทุกปีแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะคะ ก็ Happy birthday to Annie ยี่สิบห้า ปีค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามแอนนี่ทาง ไอ จี วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย Happy birthday ยี่สิบห้า แล้วนะ บ๊ายบาย